ทำนายฝัน ฝันเห็นผู้ชายแก้ผ้า เพิ่นว่า ตัวคุณจะหมดเคราะห์และหมดโศกโรคภัยไข้เจ็บ และสิมีโชคลาภตามมาในภายหลัง โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ก็สิทุเลาเบาบางลง เลขนำโชค หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ สองศูนย์